สวัสดีครับ กับสุรไกร channel ครับ คลิปนี้ ตายทักแคมเปอร์ไม่ได้ใช้ครับ <laughs> เสียดายมากเลยครับตอนแรกว่าเอาขึ้นไปแล้วนะครับเอาขึ้นรถไปแล้ว ขึ้นไปแล้วเมื่อวานฝนตกครับไปไหนมาไหนไม่ได้เลยก็ คราวนี้ต้องใช้รถต่อลงครับ สรุปเอาขึ้นลงฟรีครับ เดี๋ยว รอประมาณเดือนนี้แหละอีกสัก กลางๆเดือนหรือไปปลายเดือนครับก็จะขึ้นมาอีกครับก็คงจะได้ ไปนอนในแถมในรถกันครับ อีกอย่าง ผมซื้อแอร์มาแล้วไม่รู้ว่าจะโดน โกงอีกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะมารีบแกะสินค้าให้ดูครับ ครับไปดูกันครับ สวัสดีอีกรอบครับ กับสุรไกร channel ครับเคสนี้ น่าจะฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆท่านแล้วก็ เป็นการไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำสำหรับผมด้วยนะครับ <laughs> สั่งสินค้าทางเพจนะครับ สั่งไปเป็นพัดลมเอ้ยไม่ใช่พัดลมเป็นแอร์เคลื่อนที่นะครับ ตามสเปคตามรูปที่ลงไว้แล้วก็ ผมก็ระมัดระวังเหมือนกันนะครับ ระมัดระวังสุดๆเหมือนกันว่ากลัวจะโดนหลอกแต่ก็โดนจนได้ครับ มันฉลาดมากครับมันก๊อปหน้าเพจของร้านค้านะครับ ก๊อปเหมือนเป๊ะนะครับเหมือนมากเลย ก็เชื่อใจได้แล้วก็ราคานี้ก็พอรับได้นะครับแต่ว่า ดู ดูจากรูปลักษณ์รูปจากหลายๆอย่างนะครับดูจากยี่ห้อนะครับถ้ายี่ห้อบางยี่ห้อก็ตกหลายหลายพันอยู่ประมาณหกเจ็ดพันแต่ยี่ห้อนี้มัน ก็ดู จริงๆมันก็ มันก็เป็นเพจเพจหนึ่งนะครับแต่ว่า เป็นเพจเพจหนึ่ง เป็นเพจเพจหนึ่งครับแล้วก็ เอ่อมีมีมีวิชาชีพเนี่ยก็เพจอีกทีนึงนี่ผมยังไม่แกะนะผมสั่งมาหลายวันแล้วเราสั่งหลายชิ้นก็เลยยังไม่ได้แกะพอมาดูของเนี่ย ปรากฏว่ามันมันผิดสเปคมากครับเป็นกล่อง แล้วก็เขาจะคืนเลยก็ไม่ได้ครับ ไม่แน่ใจว่าคืนเลยได้ได้หรือไม่นะครับ ถ้ารับแล้วก็คงคงคืนไม่ได้เราก็ต้องอาศัยแจ้งความอย่างเดียวนะครับ แจ้งความอย่างเดียวเรียกร้องค่าเสียหายว่าสินค้าไม่ตรงปกก็ไปศึกษาในเว็บอยู่นะครับ ตามที่ ลง ตามที่สั่งมานะครับในเพจก็ จะมีรูปมีอะไรผมก็ก๊อปรูปหน้าเพจรูปอะไรไว้อยู่ แต่โอกาสได้คืนก็น้อยมากนะครับน้อยน้อยเพราะผมเคยสั่ง ไม้กันสั่นมาครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ไม้เซลฟี่มาครับ ก็เข็ดจากนั้นมาคราวนี้ อันนี้ก็มั่นใจนะครับว่าว่ามัน มั่นใจมากว่าว่าเราไม่โดนหลอกครับ ในที่สุดก็โดนจนได้ครับมันทำเนียนมากครับ ทำหน้าเพจได้เนียนมากเลย ก็ไม่ได้คาดฝันว่าจะได้คืน ดู ผมแกะดูครับ เพราะว่าขนาดขนาดและไซส์ที่ลงขายนะครับ ต่างกันมากนะครับ กับกล่อง ผมก็ได้เอาตลับเมตรมาวัดดูแล้ว ก็ต่างกันเยอะเลยครับ ดูนะนี่ ดูที่ว่าแกะออกมาจะเป็นอะไร หลักฐานก็ผมก็ได้ถ่ายรูปไว้นะครับแล้วก็เหลือแต่วิดีโอครับที่จะไปให้เจ้าที่ตำรวจดู นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปแกะกล่องไว้ก่อน ซึ่งมันจะ ไซส์และขนาดมันจะเป็นไปได้ยากนะครับ รูปถ่ายครับเพื่อที่จะ เอ่อรวบรวมหลักฐานไว้ให้เจ้าที่ทำ ทำใจนะครับเปิดออกมาเป็นอะไรก็ดูกัน ส่วนใหญ่ก็มาจากจีนนะครับ เป็นอะไรเลย แอร์น้ำแข็ง นี่นะ ดูเพื่ออะไร นี่ครับ แค่ยี่ ยี่ห้อกับนั่นก็ไม่ตรงกันแล้วครับนี่ครับ เป็น เป็นพัดลมไอ้น้ำนะครับ พัดลมใส่น้ำแข็งนี่ฮะ <sighs> โดนจนได้ครับ ก็ฝากไว้ครับ สำหรับ ทุกท่านนะครับ ผมก็ว่าผมดูดีผมก็ว่าระมัดระวังตลอดแต่ก็พลาดจนได้ ถ้าไปแจ้งความก็คือสินค้าไม่ตรงปกครับ สินค้าไม่ตรงปก ขอแจ้งความขอคืนคืนได้ ไอ้พัดลมพวกนี้ราคาก็จะราวๆอยู่ราวๆพันกว่าบาท กองแกงอยู่ อ่าเดี๋ยวดูครับขอดูครับ ล่าสุดผมก็สั่ง เอ่อได้เพจเหมือนกันครับนั่นก็เหมือนกันเนียนเหมือนกันครับ สั่งเอ่อ ไฟโซลาร์เซลล์มา เป็นพันวัตต์มีกล้องในตัว ก็สั่งมาพอเอะใจพอดีว่าไอ้ตัวเนี้ยเอะใจแล้วก็เลย cancel ของไปครับ บอก คนที่มาส่งเลยบอกว่าเออมัน มันเป็นไปไม่ได้ครับของพันวัตต์ไอ้กล่องจะนิดขนาดนี้ ก็เลยบอก cancel ไป ตัวนี้เผอิญว่าตัวนี้ผมผมไม่อยู่บ้านผมไม่อยู่ที่ทำงานครับผมเลิกงานแล้ว ก็เลยสั่งพี่เขารับไปให้ครับ ก็เอะใจอยู่พอไปเห็นกล่องโหเรียบร้อยเลย หมดสภาพครับ เป็นพัดลมไอน้ำเล็กๆ ครับเดี๋ยวก็คงจะรวบรวมหลักฐาน ไปแจ้งความนะครับหรือไม่ก็ถ้าทำใจได้ก็ จะไม่สั่งอีกแล้วครับ สินค้า จากเพจต่างๆอีกอย่างหนึ่งทำให้เพจเขาเสียหายครับเพราะมันก๊อปก๊อปได้เนียนมากครับก๊อปเพจเขา เนี่ยราคามันไม่กี่พันบาท ส่วนตักแคมเปอร์ก็เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชมก็อย่าอย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับ <laughs> นานแล้วที่ไม่ได้ลงครับ เป็นเดือนแล้วครับเนื่องจาก ภารกิจหน้าที่ครับแล้วก็ ต้องขนของด้วยครับ ครับไม่เข็ดไม่หลาบไม่จำนาทีครับไม่เข็ดสักทีสั่งของทางเพจ ทาง Shopee น่าจะชัวร์กว่าเพราะคืนเจ็ดวันครับถ้าเราไม่พอใจแล้วก็คืนได้ครับ ครับยังไงก็ขอบคุณครับอย่าเก็บอย่าใครอย่าจนครับอย่าไปติดโควิดอีกนะครับเพราะผมติดมาแล้วสองรอบทำให้เสียเวลาเสียการเสียงานด้วยครับ สวัสดีครับ